คุณผู้ชมครับ มีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ช่วงเวลาก่อนที่รถตู้คันนี้จะออกจากคิวรถตู้ ซึ่งจับภาพของผู้โดยสารที่กำลังขึ้นรถตู้นะครับ นี่เป็นภาพวงจรปิด ช่วงเวลาก่อนที่ผู้โดยสารทั้งหมดนั้นจะเสียชีวิตกับรถตู้คันนี้ รอดเพียงหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่โดยสารไปกับรถตู้คันนี้ ภาพเนี่ยจับภาพตั้งแต่เวลา 11:04 น.วันที่ 2 มกราคมผู้โดยสารเนี่ยนั่งรออยู่ที่เก้าอี้ด้านหน้า ส่วนรถตู้คันที่เกิดเหตุ จอดอยู่ที่ด้านหน้าฝาห้องเครื่องเนี่ยเปิดค้างไว้ลักษณะเหมือนกับเป็นการพักให้เครื่องเย็นนะครับ จากการสอบถามนายท่าประจำคิวรถตู้เนี่ยก็บอกนะครับบอกว่าคนขับรถตู้คันที่เกิดเหตุก็คือนายสุมนอายุ 64 บอกว่าปกติเป็นคนที่ไม่ได้ดื่มเหล้าดื่มสุราอัธยาศัยดีไม่เคยมีประวัติเรื่องการขับรถประสบอุบัติเหตุ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับออกมาจากกรุงเทพมาส่งผู้โดยสารที่จันทบุรีตอนตี 5มาถึงที่คิวรถที่จันทบุรีตอน 10 โมงเช้า กลับบ้านไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วก็กลับมาที่คิวรถอีกทีหนึ่งตามปกติ ขับออกไปอีกทีประมาณ 11 โมงก่อนที่จะไปประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดชลบุรี ถ้าฟังแบบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าตอนเช้ามาจากกรุงเทพตีมาจันทร์ ขณะเดียวกันพักแค่เล็กน้อยแล้วก็ต้องตีรถกลับจากจันทร์ไปกรุงเทพทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่อาจจะเป็นอาการอ่อนเพลียหรือไม่อย่างไร